ถ้าเราพูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันนี้เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันเป็นปัญหาที่จะกระทบกับโดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนนะครับทุกกลุ่มนะครับในเยาวชนของสังคมไทยเราเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงในเรื่องนี้โดยเฉพาะกลุ่มพระสงฆ์สามเณรหรือภายในวัดนะครับเขาก็ยังมีกลุ่มพระสามเณรที่มีโอกาสหรือเป็นกลุ่มเสี่ยงที่อยู่ในเยาวชนที่เข้าถึงได้ง่ายด้วยครับเพราะว่าเป็นเป็นเรื่องของอย่างที่มันเข้าถึงได้ง่ายนะครับแล้วก็ถ้าพระหรือสามเณรเรา บ่มีความรู้เท่าทันกับเรื่องนี้ด้วยเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในเสี่ยงนะครับสถานการณ์ที่เราเห็นถึงวันนี้ก็ประมาณ ที่สำรวจนะครับจากการวิจัยเนี่ยเราพบว่าโรงเรียนพระปริยัติธรรมซึ่งพระปริยัติธรรมเนี่ย มีสามเณรอยู่ในเขตห้าเขตห้าก็คือสามจังหวัดเนาะคือมีแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่แล้วก็ลำพูนเนี่ย ในเขตห้าเรามีอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่ารูปเนี่ยนะครับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามเณรแล้วก็โรงเรียนก็กำลัง มีกำลังจะจัดการให้เป็นโรงเรียนปลอด ปลอดบุหรี่นะครับปลอดบุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่อย่างนี้นะครับแต่ด้วยวิธีการหรือว่าสิ่งที่มันเข้ามาในกระแสเนี่ยนะครับแล้วก็สามเณรเราก็ได้เข้าเข้าถึงได้ง่ายตัวเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเป็นปัญหาใหญ่มากในการที่จะช่วยกันดูแลเนี่ยนะครับอันที่หนึ่งเนี่ยมันมีปัญหาแน่นะครับปัญหาที่มีสุผลกระทบ หนึ่งนี่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมละอันที่สองก็ส่งผลกระทบต่อตัวเก่าแล้วนะครับแล้วก็ส่งผลกระทบไปถึงการเรียนการการศึกษาของลูกพระลูกเณรด้วยนะครับแล้วก็เวลาเขาสูบบุหรี่หรืออะไรเนี่ยภาวะของความเครียดอะไรอย่างนี้นะครับนะแต่ก่อนนี้เรามองว่าเป็นการติดเกมติดอย่างนี้เนาะแล้วก็นำไปสู่คือบุหรี่เนี่ยมันอาจจะนำไปสู่การความเสี่ยงอย่างอื่นด้วยนะครับเช่นไปติดเกมพ่องไปดูพอมัวก็คือเรื่องของเวลาเวลาในการที่จะเอาไป ปฏิบัติตามกิจของสงฆ์หรือว่าเวลาที่จะต้องไป ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยหรือจะเวลาที่จะต้องไป เรียนหนังสืออย่างต่างเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเรียนบ่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็ ความพัฒนาการของเราก็จะจ้าไปด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นเหตุที่เราจึงอยากจะเชิญชวนแล้วก็ร่วมกันโดยเฉพาะยิ่งเราจะช่วยกันในหลายๆองค์กรเนี่ยมาช่วยกันเพื่อที่จะหาแนวทางในการที่จะป้องกันนะครับแล้วก็ดูแลนะครับป้องกันในที่นี้ก็คือป้องกันที่จะบอกให้เกิดนักสูบหน้าใหม่ขึ้นมาเนี่ยเราจะแย่ใดแล้วที่ เสี่ยงอยู่เนี่ยเขาจะมีการดูแลอย่างไรโดยเฉพาะยิ่งโรงเรียนควรจะมีการคัดกรองนะครับอย่างเช่นวันก่อนที่ลงไปที่จังหวัดลำพูนเนาะจังหวัดลำพูนเนี่ยปรากฏว่า ก่อนสามเณรที่สูบก่อนเนี่ยนะครับซึ่งสามเณรที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยมีมีการสูบอยู่แล้ว แล้วก็สามเณรที่จะเข้ามาเนี่ยนะครับก็ถ้าบ่ได้คัดกรองดีๆเนี่ยเกิดเขามีเป็นเยาวชนที่เคยสูบนี่มาก็นำเข้ามาในโรงเรียนแหม ฉะนั้นเขาจะจัดการอย่างไรถ้าเกิดว่าโรงเรียนเขาสามารถจัดการบ่มีไผสูบแล้วเนี่ยเขาก็ป้องกันเนาะหรือ สามารถที่จะให้ เขามาทำกิจกรรมอย่างอื่นเช่นคนที่สูบบุหรี่เนี่ยเป็นแกนนำได้นะ สร้างภาวะผู้นำให้เกิดขึ้นน่ะในโรงเรียนน่ะให้เขามาเป็นผู้นำให้เขามาทำกิจกรรมอะไรที่ที่มัน มีความบางทีความ ความชำนาญของแต่ละคนหรือความถนัดของละอ่อนเนี่ยมันบ่เหมือนกันความชอบบ่เหมือนกันฉะนั้นเราอาจจะต้องหาภาวะผู้นำสร้างภาวะผู้นำในการเปลี่ยนแปลงให้เขาได้นะครับแล้วก็เขาก็จะนำไปสู่การเป็น ต้นแบบต้นบุญที่เราพูดถึงที่เป็นสามเณรที่เป็นพระสงฆ์ในอนาคตข้างหน้าจะดีขึ้นขอเจริญพร